หมวยอยู่ไหนแล้วเนี่ย อุ้มโทรตามสิ
มาแล้วมาแล้ว ทำอะไรกันเนี่ย
แกพกอะไรมาเยอะแยะเนี่ยเหมือนคนแก่เลย
ที่มาช้าเนี่ยมัวแต่หาของอยู่เหรอคะยาย
จริงอย่างกับบ้าหอบฟางเลยอะ
โห เดี๋ยวก็ทุบเลย มาของพวกแกเหอะ ใบแค่นั้นใส่อะไรได้บ้าง
เอาก็ลิปสติกไงจ๊ะ นี่แกไม่รู้เหรอว่ากระเป๋าอะคือพ็อปเงินก็ใช้บัตรเครดิตเอา
ถูก แกจะพกทำไมให้มันหนักเนี่ย
คือพกไปขนาดเนี้ย แกจะย้ายบ้านเหรอ
ใช่ ของจำเป็นทั้งนั้นแหละ อย่ามาเรียกร้องแล้วกัน
โอ๊ยเพราะฉันแซวเล่นเอง งอนทำไมเนี่ย
อ่ะ มาเดืออมไว้แก้เมารถ
ขอบคุณนะ
เอายาดมไปดมด้วย
ฉันว่ายาดมก็เอาไม่อยู่เลยตอนเนี้ยฉันจะอ้วกแล้วเนี่ย
ใจเย็นก่อนบางนะ คราวนี้รู้กันหรือยังล่ะว่าฉันพกอะไรมาเยอะแยะ
สุดยอดเลยค่ะคุณยาย
ยังอีก
หมวย ฉันเป็นประจำเดือนอะแกมี ขอบใจมากนะ
ขอบใจนะ
อุ๊ย ทำไมลูกแม็กมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
อุ้ยเลือดออกเลยอ่ะ
ขอบคุณนะแก
โอ้นี่มันกระเป๋าโดเรมอนชัด
จริง มีครบจบที่เดียว ฉันลืมหยิบร่มมาทำไงดีของก็ตกหนักไหมเนี่ย นี่มันซีนเกาหลีชัดๆหมวย
เออฉันเอง ยิ้มอะไรของแก จะใช้ไหมเนี่ย หือนานแล้วนะ
ใช่ นี่แกมีร่มแล้วก็มีเสื้อกันฝนสำรองอีกเหรอ
ก็ฉันรู้ไงว่าแกขี้ลืมอ่ะ
ถ้าไม่ติดว่าเป็นชะนีนะฉันคงหวั่นไหวแน่ๆเลย รอด้วย เปียกแล้ว
แก
อ้าวมาแล้วเหรอไอ้เจ้าโดเรมอน
อะไรของพวกแกเนี่ย
แกเนี่ยเป็นเพื่อนฉันหรือเป็นโดเรมอนกันแน่
มีครบทุกอย่างเลยนะสำหรับอุปกรณ์ช่วยชีวิต มีแกไปที่ไหนด้วยอะฉันอุ่นใจเลย
มาขนาดนั้นเลยเหรอ ทีเมื่อก่อนนะยังว่าฉันเป็นบ้าหอบฟางอยู่เลย
ไหนใครว่าแกบอกฉันมาเดี๋ยวฉันจะไปกระโดดทับมันให้
ไหนแกเอาอะไรมาบ้างเนี่ย
ก็ของทุกอย่างที่จำเป็นต้องใช้นั่นแหละ
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยสิ โห
ขอดูมั่งดิ มีบีด้วย
เอาหวีมาด้วยเหรอ เหมือนนั่งมอไซค์
อะไรนี่ป้า
ก็ผัดกะเพราไง
กะเพราคือหมูพริกแล้วก็ใบกะเพราค่ะอย่างอื่นไม่ต้องใส่มาเพื่ออะไรเนี่ย
โอ้ยเรื่องมาก รู้ดีขนาดนี้ทำไมไม่ทำกินเองที่บ้านล่ะ ร้านไหนๆเขาก็ทำกันแบบนี้แหละ
อ้าวทำไมพูดแบบนี้ล่ะป้าฉันเป็นลูกค้านะ
ก็ใช่ไง ไม่มีร้านไหนเขาทำกะเพราเฉยๆหรอก ถ้าไม่กินผักก็เขี่ยๆออกไปสิ โอ๊ยเรื่องมาก
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ผักเนี่ยมีประโยชน์นะ กินเข้าไปสิ ก็แค่นี้แหละ เรื่องมากอยู่ได้ เด็กสมัยนี้ไม่ชอบกินผักเอาแต่โวยวาย มันต้องใส่ผักแบบนี้แหละถึงจะอร่อย
เป็นแม่ค้า คิดแทนลูกค้าเขาไม่สั่งก็จะใส่ คิดเอาเองว่าใส่แล้วอร่อย เจริญเถอะ
ป้าคะ เอาหมูกระเทียมจานนึงค่ะ ไข่ดาวด้วยขอสุกๆนะคะ ป้า ฉันบอกว่าขอไข่ดาวสุกๆ ไม่ใช่ไม่สุกนะ
เรื่องมากมันก็ไข่ดาวเหมือนกันกินกินไปเถอะ
เอ้า แต่ฉันบอกป้าไปแล้วนะ ทำไมไม่ทำตามที่บอกอ่ะ
ก็ฉันทำแล้วนี่ไงอย่ามีปัญหามากได้ปะก็แค่ไข่ดาวมันไม่ถึงตายหรอก
โหป้า แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างอื่นที่ลูกค้าเขาแพ้แล้วป้าไม่ทำตามสั่งแบบนี้ก็แย่ดิ
มันไม่มีใครตายเพราะไข่ดาวหรอก
ปากแบบเนี้ยไม่นานก็เจ๊ง
ป้าคะเอาตำปูปลาร้าค่ะไม่ใส่น้ำตาลนะมันเลี่ยน
ใส่ไปเถอะถ้าไม่ใส่มันไม่อร่อยเชื่อฉัน
ก็ได้แต่ฉันใส่นิดเดียวพอนะ
มาแล้วจ้า
ป้า ทำไมมันหวานแบบนี้อะนี่ขายส้มตำหรือว่าขายน้ำเชื่อมเนี่ย
ทำไมคนสมัยนี้มันเรื่องมากจังวะฉันน่ะใส่น้ำตาลไปแค่ช้อนเดียวเองแหมทำเป็นสาว healthy
นี่ป้าราคาแพงเท่าไหร่ฉันไม่ว่านะแต่ถ้าปากแบบนี้คราวหน้าอย่าหวังเลยว่าจะได้เงินฉันอีกอะ
แหมไม่ดูตัวเองเลย
ป้าคะ เอาส้มตำไม่เผ็ดหนึ่งค่ะ
พริกกี่เม็ด
ไม่ใส่พริกเลยค่ะ
ไปนั่งก่อนไป
หืม ป้า ฉันบอกว่าไม่ใส่พริกเลยไง
กินส้มตำถ้าไม่เผ็ดมันจะอร่อยได้ยังไง
หืมป้าโคก็หัดล้างบ้างเหอะ ไม่ใช่ใช้วนอยู่แบบนี้
ฉันขายมาตั้งนานฉันมั่นใจว่ารสชาติแบบนี้อร่อยอย่ามาเถียงแม่ค้าแบบฉันสิ
ค่ะงั้นก็แล้วแต่ป้าเลยแล้วกัน
รู้ตัวว่ากินเผ็ดไม่ได้แล้วจะมากินทำไม
ป้าคะ หนูเอาตำไทยไม่ใส่กุ้งแห้งจานนึงนะคะ ก่อนตำอ่ะป้าล้างครกให้หนูหน่อยนะ หนูแพ้กุ้ง
เรื่องมาก
ป้าพูดว่าอะไรนะคะ
เปล่าจ้ะไม่มีอะไรหรอกไปนั่งรอเถอะ
ขอบคุณค่ะ
ป้าเดี๋ยวผมเอาตำไทยแล้วกัน เฮ้ย
เฮ้ย น้อง เป็นไรอ่ะ ป้า ป้าเรียกโรงพยาบาลก่อน น้อง ไหวไหม
อ้าวหนู เดี๋ยวนี้ไม่ไปกินหมูกระเทียมที่ร้านป้าเลยนะ
แหม ใครจะกล้าไปกินคะ ไม่มีคนตายเพราะไข่ดาว แต่เห็นว่ามีคนเกือบตายเพราะไม่ได้ล้างครกไม่ใช่เหรอคะ เพราะความมักง่ายของป้าแท้ๆทำให้คนอื่นเขาต้องเดือดร้อน
รู้ไม่จริงอย่ามาพูดมั่วนะ
โหป้า ทำขนาดนี้ยังไม่สำนึกอีกเหรอ งั้นก็เตรียมตัวเจ๊งได้เลย เจอเขาเรียกค่าเสียหายแน่
ป้า ฉันมาเรียกค่าเสียหาย ป้าต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดให้ฉัน
ทำไมต้องจ่ายด้วย มันไม่เกี่ยวกับฉันเลยนี่
ว่าแล้วว่าป้าต้องพูดแบบเนี้ย ถ้าเรื่องมันไม่ใหญ่อ่ะ ป้าคงไม่รับผิดสินะ
ป้าจะทำตัวแบบเนี้ย ก็ไม่ต้องมาขายหรอก ไปทำกินเองที่บ้านโน่น
ใช่ อาหารตามสั่งอ่ะ ก็ต้องทำตามใจลูกค้าสิ ไม่ใช่ทำตามใจป้า
แล้วความมักง่ายของป้า มันทำให้คนอื่นเดือดร้อนรู้ไว้ด้วย
ลูกค้าเขารู้ตัวว่าตัวเองแพ้อะไรไม่แพ้อะไร ถึงได้บอกก่อนไงจะได้ไม่ต้องเกิดเรื่องแบบเนี้ย
ป้าขอโทษนะ กลับมาซื้อร้านป้าเถอะ ป้าจะปรับปรุงตัว
ไม่ ฉันจะไปกินร้านอื่น